สี่ทุ่มสิบเจ็ดนาทีค่ะ มุดดูสิ โอ้โห นี่คือผ่านศึก แหงนหน้ามอง มองไม่เห็นใช่ไหมท่านผู้ชม แล้วถ่ายกล้องถ่ายเขาอยู่ใต้เตียงค่ะ อยู่ใต้เตียงย่าเนอะเออ ผ้าไม่เอาเลยค่ะ ผ้าทิ้งหมด พอถึงไม่เอาผ้า แต่มาดูป๊อปปี้ มาดูป๊อปปี้นะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมนี่ค่ะ เราปูผ้าให้เขาก็ขึ้นมานอนบนผ้า เขาชื่อป๊อปปี้นะคะ เขาไม่ได้ชื่อนางอ้วนนะคะ อันนี้ผ้าเป็นผ้าเอามาเช็ดเท้าขึ้นเตียง แต่ว่าเห็นเขาชอบเอาหัวมันก็เลยมาวางค่ะ คือสรุปเขานอนบนผ้าหนุน ผ้าเช็ดเท้าที่มันนิ่มๆเลยค่ะ หลับสนิทตัวกลมป๊อกเลยค่ะ เมื่อเย็นซื้อโรตี โรตีของแขกอะค่ะ โรตีที่ม้วนๆ ให้มันอันละสิบบาทซื้อให้ห้าอันสองตัว กินกันเรียบร้อย หวานชอบ ไม่ซื้อก็ไม่ได้ เพราะว่า พอเขาผ่านหน้าบ้านปุ๊บ มันเป็นโรตีที่ใส่แป้งแล้วก็ทาแล้วก็โรยด้วยนม แล้วก็น้ำตาล เขาผ่านหน้าบ้านพอเขาบีบปิ๊บปิ๊บจำเสียงได้ เห่าเรียกเขากันใหญ่เลย ทั้งคู่เลย แต่วันนี้กินทั้งคู่พันถึกก็กินด้วยคงจะหิวอะ เพราะไม่ค่อยได้ให้อาหารเสริมอะไรเขา กินโรตีเสร็จก็นอนกัน นอนกันอยู่ อีกห้องหนึ่ง เพิ่งเข้ามา พอย้ายห้องมาห้องนี้ก็มากินอาหารเม็ดกัน มากินอาหารเม็ดกันก็เยอะอยู่ค่ะ ก็ชามละประมาณถ้วยโยเกิร์ตหนึ่งค่ะ ถ้วยโยเกิร์ต ถ้วยโยเกิร์ตตวง เอาเพดดิกรีกับสมาร์ทฮาร์ทอย่างละครึ่งถ้วยให้ ก็เกือบหมดนะคะ แต่ต้องนำร่องด้วยคุกกี้สิงคโปร์สามอันก่อน เรากินอาหารเม็ดไป จนเกือบหมด แล้วก็จะแหงนมาถามว่า ย่า <laughs> ไม่ให้คุกกี้สิงคโปร์เป็นรางวัลเขาอีกเหรอ แหงนก็ต้องวางเติมไปอีกสอง รวมเป็นห้า แล้วก็มานอนอีท่าเนี้ย หลับสบาย เพราะอร่อยและอิ่มแล้วนะ อีกตัวตัวผู้ก็อยู่ใต้เตียงนะคะ มันจะไม่อ้วนได้ยังไง ชอบกินของแบบนี้เนาะ นี่คือชีวิตของเขา เพื่อนสนิทรปภประจำตัวค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ เพื่อนๆท่านผู้ชม น้องหลับดีค่ะ